สวัสดีทุกคน ผมภูมิ วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับงานลอยกระทงที่ผ่านมาของผมมาเล่าให้ทุกคนฟัง ผมเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในเมืองกรุง พอถึงช่วงงานลอยกระทง ผมก็จะกลับต่างจังหวัด เพื่อกลับบ้านไปลอยกระทงกับครอบครัว โดยครอบครัวของผมที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็มีเพียงแค่ปู่กับย่าเท่านั้น เพราะอย่างนั้นช่วงนี้จึงเหมาะกับการไปเยี่ยมพวกท่านและไปลอยกระทงกับพวกท่าน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ผมตัดสินใจจะไปเยี่ยมพวกท่านที่ต่างจังหวัดพอดี
อย่าคิดถึงภูมากเลยนะ มาเยี่ยมยาแค่ช่วงเทศกาลงั้นเหรอ มาบ่อยๆกว่านี้หน่อยสิ
ครับ ถ้าผมว่างผมจะมาหาบ่อยๆนะครับ อ้อ ปีนี้คุณปู่กับคุณย่าไปลอยกระทงกับผมไหมครับ
ลอยกระทงงั้นเหรอ อืม อ่ะเอานี่ไปก่อนนะ
ย่าได้ยื่นกระดาษเก่าๆให้ผมใบหนึ่งแล้วบอกผมว่า
หลานควรอ่านมันก่อนที่จะไปลอยกระทงในวันพรุ่งนี้นะ ไงก็อ่านให้ดีๆล่ะ และจำเอาไว้
ผมก็ได้เก็บมันเอาไว้จนมืด ผมถึงได้มาเปิดอ่านมัน มันเขียนด้วยลายมือของคุณย่าว่า
หลานจงจำกฎทั้งหมดนี้เอาไว้
และจากนั้นเป็นลายมือของคนอื่นที่ผมไม่คุ้น มันเขียนว่า
กฎในการลอยกระทงของตระกูล กฎข้อที่ 1 การไม่ไปที่งานลอยกระทง เท่ากับว่าคุณได้ตายไปแล้ว เพราะอย่างนั้นจงไปและทำตามกฎข้อที่เหลือซะ กฎข้อที่ 2 คุณต้องไปถึงงานเวลา 1 ทุ่มตรง ไม่เร็วและไม่ช้าไป เพราะพวกมันชอบความตรงเวลา เมื่อมองไปจะเห็นคนอยู่ในวัดเยอะมาก แต่จงอย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็น เพราะว่ามันไม่ใช่คน กฎข้อ 3 เมื่อคุณอยู่ในงานนี้ ไม่ว่ายังไง ขอให้คุณจงอย่าพูดกับใครเด็ดขาด หรือแม้กระทั่งหันตามเสียงเรียกที่เรียกชื่อคุณก็ตาม และบางทีคุณอาจจะต้องเจอกับคนที่จากคุณไปแล้ว ขอคุณจงอย่าสนใจเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่คุณจะมีชีวิตอยู่ กฎข้อที่ 4 เมื่อคุณไปถึงที่งานลอยกระทงแล้ว ขอให้คุณเดินไปที่ร้านขายกระทงของวัด แล้วซื้อมันโดยใส่เงินในกล่องรับบริจาค แล้วจงอย่าลืมกฎข้อที่ 3 ล่ะ กฎข้อที่ 5 ห้ามคุณเดินไปที่ท่าน้ำในเวลาตั้งแต่1 ทุ่มจนถึง5 ทุ่ม เพราะมันไม่ใช่เวลาของคุณ แต่เป็นเวลาของพวกมัน พวกมันที่คุณเคยเห็นในร่างของมนุษย์ จะคืนร่างตอนมันกำลังลอยกระทง พวกมันน่าสยดสยองมาก เพราะเนื้อตัวของพวกมันเต็มไปด้วยตุ่มน้ำเหลือง พร้อมกับใบหน้าที่บิดเบี้ยว และแขนขาที่หักเห็นกระดูก กฎข้อที่ 5.1 คุณคงสงสัยทำไมถึงต้องซื้อกระทงทันที เพราะถ้ากระทงหมดก่อนที่คุณจะซื้อมัน คุณคงทรมานน่าดูเลยล่ะ และก็คงจะเป็นวันที่โชคร้ายที่สุดในชีวิตของคุณด้วย ปร กระทงก็เหมือนเครื่องคุ้มกันจากพวกมัน กฎข้อที่ 6 เมื่อถึงเวลาลอยกระทงของคุณ ขอให้คุณทำมันให้ไวที่สุด เพราะอย่างที่บอก กระทงก็เหมือนเครื่องคุ้มกัน ถ้าลอยมันไปแล้ว คุณก็จะไม่ปลอดภัย แต่ถ้าคุณทำมันได้ก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวว่าคุณไม่มีกระทงแล้ว คุณก็จะปลอดภัย โดยเวลาที่พวกมันจะยังไม่สนใจคุณ ก็คือ 5 นาทีหลังจากที่คุณลอยกระทงของคุณ ถ้าคุณไม่ลอยกระทงของคุณก่อนเที่ยงคืน คุณก็จะตาย เพราะกระทงที่เป็นเครื่องคุ้มกันมีผลก่อนเที่ยงคืนเท่านั้น กฎข้อที่ 7 นาฬิกาทุกเรือนรวมถึงของคุณด้วย ล้วนเชื่อไม่ได้ มีเพียงแค่นาฬิกาเก่าเรือนใหญ่ที่โบสถ์เท่านั้นที่เชื่อได้ จากกฎข้อที่ 6 คุณคงรู้ถึงความสำคัญของเวลานะ กฎข้อที่ 8 ในเวลา 5 นาทีที่มันยังไม่สนใจคุณ ขอให้คุณวิ่งออกจากวัด แล้วไปที่ต้นโพหน้าวัด คุณต้องอยู่ที่นั่นจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น โดยห้ามออกจากเขตของต้นโพเด็ดขาด ถึงคุณจะเห็นคนในครอบครัวของคุณโดนพวกมันไล่ล่าอยู่ก็ตาม ปลอ การลอยกระทงนี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 20 ปีกับคนในตระกูลมารสุข
ในตอนแรกผมก็คิดอยู่ในใจผมทนอ่านของพรรค์นี้ไปได้อย่างไง แต่จู่ๆย่าของผมก็เดินเข้ามาในห้องของผม แล้วบอกเรื่องที่ทำให้ผมน้ำตาไหลออกมา
หลานสุดที่รักของย่า ย่าอยู่นี่ พ่อกับแม่ของหลานไม่ได้เสียเพราะอุบัติเหตุ แต่เสียเพราะออกไปช่วยหลานตอนที่หลานเดินออกจากเขตต้นโพ เมื่อตอนที่หลานเพิ่งอายุได้2 หลานคงจำเหตุการณ์ตอนนั้นไม่ได้ แต่ย่ายังจำได้ดี หลานโตแล้วย่าจึงเอาเรื่องนี้มาบอกหลานน่ะ
พ่อกับแม่เหรอครับ
ใช่แล้วละ ครั้งนี้ย่ากับปู่จะเป็นคนปกป้องหลานเอง
ผมกลัวแล้วครับคุณย่า แต่ว่าผมอยากรู้เรื่องราวทั้งหมด คุณย่าเล่าให้ผมฟังเถอะนะครับ จากนั้นผมก็ได้คุยกับคุณย่าจนหมดเรื่องสงสัยและเชื่อในกฎพวกนั้น ค่ำคืนผ่านไป วันแห่งความตายก็มาถึงแล้ว
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ
กฎในการลอยกระทงของตระกูล กฎข้อที่ 1 การไม่ไปที่งานลอยกระทง เท่ากับว่าคุณได้ตายไปแล้ว เพราะอย่างนั้นจงไปและทำตามกฎข้อที่เหลือซะ กฎข้อที่ 2 คุณต้องไปถึงงานเวลา 1 ทุ่มตรง ไม่เร็วและไม่ช้าไป เพราะพวกมันชอบความตรงเวลา เมื่อมองไปจะเห็นคนอยู่ในวัดเยอะมาก แต่จงอย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็น เพราะว่ามันไม่ใช่คน กฎข้อ 3 เมื่อคุณอยู่ในงานนี้ ไม่ว่ายังไง ขอให้คุณจงอย่าพูดกับใครเด็ดขาด หรือแม้กระทั่งหันตามเสียงเรียกที่เรียกชื่อคุณก็ตาม และบางทีคุณอาจจะต้องเจอกับคนที่จากคุณไปแล้ว ขอคุณจงอย่าสนใจเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่คุณจะมีชีวิตอยู่ กฎข้อที่ 4 เมื่อคุณไปถึงที่งานลอยกระทงแล้ว ขอให้คุณเดินไปที่ร้านขายกระทงของวัด แล้วซื้อมันโดยใส่เงินในกล่องรับบริจาค แล้วจงอย่าลืมกฎข้อที่ 3 ล่ะ กฎข้อที่ 5 ห้ามคุณเดินไปที่ท่าน้ำในเวลาตั้งแต่ 1 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่ม เพราะมันไม่ใช่เวลาของคุณ แต่เป็นเวลาของพวกมัน พวกมันที่คุณเคยเห็นในร่างของมนุษย์ จะคืนร่างตอนมันกำลังลอยกระทง พวกมันน่าสยดสยองมาก เพราะเนื้อตัวของพวกมันเต็มไปด้วยตุ่มน้ำเหลือง พร้อมกับใบหน้าที่บิดเบี้ยว และแขนขาที่หักเห็นกระดูก กฎข้อที่ 5.1 คุณคงสงสัยทำไมถึงต้องซื้อกระทงทันที เพราะถ้ากระทงหมดก่อนที่คุณจะซื้อมัน คุณคงทรมานน่าดูเลยล่ะ และก็คงจะเป็นวันที่โชคร้ายที่สุดในชีวิตของคุณด้วย ปร กระทงก็เหมือนเครื่องคุ้มกันจากพวกมัน กฎข้อที่ 6 เมื่อถึงเวลาลอยกระทงของคุณ ขอให้คุณทำมันให้ไวที่สุด เพราะอย่างที่บอก กระทงก็เหมือนเครื่องคุ้มกัน ถ้าลอยมันไปแล้ว คุณก็จะไม่ปลอดภัย แต่ถ้าคุณทำมันได้ก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวว่าคุณไม่มีกระทงแล้ว คุณก็จะปลอดภัย โดยเวลาที่พวกมันจะยังไม่สนใจคุณ ก็คือ 5 นาทีหลังจากที่คุณลอยกระทงของคุณ ถ้าคุณไม่ลอยกระทงของคุณก่อนเที่ยงคืน คุณก็จะตาย เพราะกระทงที่เป็นเครื่องคุ้มกันมีผลก่อนเที่ยงคืนเท่านั้น กฎข้อที่ 7 นาฬิกาทุกเรือนรวมถึงของคุณด้วย ล้วนเชื่อไม่ได้ มีเพียงแค่นาฬิกาเก่าเรือนใหญ่ที่โบสถ์เท่านั้นที่เชื่อได้ จากกฎข้อที่ 6 คุณคงรู้ถึงความสำคัญของเวลานะ กฎข้อที่ 8 ในเวลา 5 นาทีที่มันยังไม่สนใจคุณ ขอให้คุณวิ่งออกจากวัด แล้วไปที่ต้นโพหน้าวัด คุณต้องอยู่ที่นั่นจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น โดยห้ามออกจากเขตของต้นโพเด็ดขาด ถึงคุณจะเห็นคนในครอบครัวของคุณโดนพวกมันไล่ล่าอยู่ก็ตาม ปล การลอยกระทงนี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 20 ปีกับคนในตระกูลมารสุข